โย welcome to ruksi Gaming นะครับผม ตอนนี้ก็จะมาสอนปรับทำยังไงให้มันถึง 60 fps นะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับประมาณ 30 fps นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือถือของพวก iPhone อะไรพวกนี้ระบบมันเสถียรกว่านะครับ สามารถทำให้เล่นเกมได้ถึงระดับ 60 fps ได้อย่างง่ายดายนะครับผม ฉะนั้นเราจะทำไงให้มันลื่นได้เท่ากับพวก iPhone นะผม พวก Android ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยใจว่าจะทำไม่ได้นะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าทำได้แค่บางเครื่องเท่านั้นนะครับ แบบตอนนี้นะฮะมันเป็น FPS 30 โดยประมาณนะฮะผม เดี๋ยวเฮียไปปรับให้ดูนะครับว่าทำไมให้มันถึง 60 นะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ อย่างแรกเลยนะ ผมให้ออกมาหน้าต่างนี้นะฮะผม แล้วกดที่เฟืองนะฮะผมขวาบนนะฮะ แล้วเมื่อกี้ภาพที่เฮียปรับคือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเทคนิคการปรับให้เหลือ 60 fps นะครับ ง่ายมากเลย คือคนอื่นจะปรับยังไงก็แล้วแต่นะฮะ แต่เฮียปรับแบบนี้นะครับผม เฮียจะลบ particle หมดเลย ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรหรอกครับผม แต่เฮียเอาที่เล่นดูแล้วมันสบายตาเฮียแล้วกันนะฮะ ภาพให้ดีก็เอาออกนะผม การแสดงผลเอาแค่ระดับกลางนะฮะ เอาแค่ระดับที่ว่าเวลาโจมตีแล้วมี damage ขึ้น เห็นเป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับ พอนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือโหมด frame rate สูงนะฮะ ซึ่งโหมดนี้นะฮะอาจจะทำให้เครื่องร้อนและแบตเตอรี่ของคุณอาจจะหมดเร็วขึ้น แต่ของเฮียใช้แล้วมันก็ปกติเหมือนเดิมครับผม เล่นได้วันละประมาณ 10 เกือบ 10 10ถึง15 เกมแบตถึงจะหมดนะฮะ โดยที่ไม่ชาร์จเลยนะฮะผม ก็ปรับไปนะฮะ โอเคครับ ส่วนมือถือบางเครื่องนะครับผมจะไม่มีโหมดนี้ขึ้นนะฮะ ตรงนั้นต้องทำใจจริงๆนะครับผม เฮียก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไอตัวมือถืออ่ะมันไม่สามารถที่จะอัปเดตแล้วรองรับตัวโปรแกรมของเกมได้นะฮะ ต้องทางให้บริษัทเขาแก้ไขเองนะครับ ส่วน iPhone น่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องมันเสถียรอยู่แล้วฮะ frame rate มันจะสูงของมันเองอยู่แล้ว แต่พวก Android ทั่วไปนะครับผม บางรุ่นจะไม่มีแบบนี้นะฮะ แต่ว่าของเฮียมันมีนะครับผม ก็ปรับตามเฮียไปเลยนะผม ภาพมันจะดูสบายตาอาจจะไม่สวยมาก แต่ว่าดูเราเล่นลื่นเพลินโหดเก่งฝุดๆไปเลย โอเคครับ ลองมาดูภาพในเกมกันต่อนะฮะ นะครับ ดูหลังจากที่ปรับไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง FPS 50 ไง รู้สึกว่าภาพมัน smooth ขึ้นไหม ดูแล้วแบบว่า เฮ้ยเฮียแม่งรู้สึกว่าแม่งน่าเล่นขึ้นเยอะเลย ดูเล่นง่ายขึ้นเยอะปะเห็นปะ ภาพไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากครับผม มันถือว่าสวยระดับหนึ่งเลย โอเค ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ แต่ความลื่นของเกมบอกเลยว่าลื่นสัตว์นะฮะ ลื่นหัวแตกเลยครับผมทำให้เล่นโหดมากกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เนี่ยครับทำให้ combo ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ง่ายครับผม โอเค ก็แค่นี้นะครับผม ปรับไม่ง่ายเลยนะฮะ FPS มันอาจจะตกลงมา 30-40 บ้างไม่เป็นไรครับผม เพราะเฮียเปิดโปรแกรมอัดนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราปิดโปรแกรมอัดด้วยแล้วก็เครื่องใช้ข้อมูลน้อยลงนะครับ มันจะเหลือประมาณ 50-60 เลยตลอดเวลานะฮะผม โอเคนะ สอนแล้วนะ อย่าร้องนะ กดติดตาม กดแชร์คลิปด้วยนะ ขอบคุณครับ สูตรนี้เด็ดบอกเลย เจอกันที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ